นี่ค่ะสังขยาใบเตย เดี๋ยวคุณยายมา ทำแป้งค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายมาทำขนมปัง ไส้สังขยานะคะ พอดีเพื่อนเขาเอามาให้หกซอง เขาซื้อซื้อเก็บไว้แล้วเขาไม่มีเวลาทำเขาเอามาให้คุณยายทำคุณยายก็เลยลองทำสองซอง แล้วเรามาดูกันค่ะ คนให้ข้นๆ ไส้ใบเตย สังขยาเขียวสวยมากเลยค่ะเนี่ยคุณยายทำสองซอง เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะสังขยาใบเตย วันนี้คุณยายจะใส่เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่า นวดมือไม่ไหว ให้คุณยายใส่ยีสต์หนึ่งช้อน ไข่ ใส่ แล้วใส่นมจืด ที่แป้งเบา ที่หนึ่ง เดี๋ยวรอให้ เครื่องตีแป้งให้เนียนๆให้เนยให้ ยีสต์เข้ากันหมด เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะแป้งขึ้นฟูสองเท่าแล้ว เดี๋ยวคุณยายมาทาเนย มือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวคุณยายจะมาตัดแป้งเป็นสองท่อน ผสมแป้งไว้เยอะมากเลย แล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาปั้นแป้งก่อนนะคะ อืม อือหือ สังขยาใบเตย สวยมากเลยค่ะ อืม อืมอร่อยด้วย นี่ค่ะ ยังอบอยู่เยอะเลย นี่ค่ะคุณยายจะมาชิมดู อือหือ ใบเตยค่ะ พอดีเลยคุณยายไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ววันนี้ทำขนมแล้วก็กินแต่ขนมปังนี่แหละ ทั้งใส่หมูหยองทั้งใส่ ไส้สังขยา อืม แล้วเนี่ย ขนมปังทาเนยเฉยๆไม่มีไส้ก็มี อืม คุณยายทำ ไส้หมูหยอง ก็ผสมสูตรเหมือนกันเลยค่ะ แล้วนี่ด้วย ขนมปังตัวนี้ก็คุณยายก็ผสมสูตร สูตรนี้แหละ สูตรขนมปังตัวเนี้ย เอามาทำใส่ไส้หมูหยองกับ ไส้ สังขยา เดียวกันเอามาดัดแปลงค่ะต้องดื่มกาแฟตอนเช้า คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บายค่ะ